เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าคุณพระช่วยนะคะแต่ว่าข่าวนี้ต้องบอกว่าโยมต้องช่วยแล้วล่ะเพราะว่าแมลงปีกแข็งมันบุกวัดนะพระจำกุฏิไม่ได้เลยนะคะทำยังไงกันดีเดี๋ยวไปดูหน่อยแมลงมันเยอะขนาดไหนคุณผู้ชม
ค่ะ อ๋ อ ค่ะ
คือเป็นภาพที่แมลงปีกแข็งเนี่ยคือมันมีนี่มีทั่วเลยนะคะไต่อยู่ตามผนังเสาเพดานคานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังคาก็ไม่เว้นนะคะวัดนี้ก็คือวัดบ้านวังไทรทองอยู่ที่หมู่เจ็ดค่ะอำเภอวังโป่งที่เพชรบูรณ์หลวงตาพัฒน์ ติขปณโนพระลูกวัดบ้านวังไทรทองถึงกับจำวัดกันไม่ได้นะคะท่านก็บอกว่าเมื่อสองคืนก่อนค่ะคล้ายกับมีตัวอะไรเนี่ยมาไต่ตามร่างกายก็เลยตื่นมาดูตอนแรกเนี่ยมองเห็นเอ๊ะเป็นเลือดเป็นอะไรหรือเปล่าแต่คราวนี้พอสังเกตดีๆเอ้ามันขยับได้เคลื่อนไหวได้นะคะก็เลยทราบว่าอุ๊ยนี่เป็นแมลงนี่นะแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยเพิ่งจะมาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยเข้าปีที่สองแล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วเนี่ยก็มีแมลงปีกแข็งไต่ตามกุฏิสร้างความรำคาญแล้วก็หวาดกลัวด้วยคือท่านกลัวว่ามันจะเข้าหูเข้าจมูกอะค่ะนอกจากนี้พระที่เคยจำวัดอยู่ที่กุฏิหลังนี้เนี่ย ที่อยู่เคยอยู่มาก่อนหน้านี้ก็บอกเหมือนกันบอกว่าก็เคยมีแมลงปีกแข็งบุกรบกวนที่กุฏิหลังนี้ทุกปีเลยค่ะ
จักปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยจากปีกายก็หลายคือกัน
อืม
ผมก็ไม่เห็นปีกายนี่ละแต่ว่าเพิ่นว่ามันหลายปีแล้วผู้อยู่เพิ่นอยู่เก่า
เออ ครับ
มาใหม่มาปีกายของก็ย้ายมาปีกายมาเห็น
โอ้แบบนี้ก็นอนบ่ได้แล้วเนาะ
ว้ายไตยาบยาบยาบเลยเข้าหูเห็นเลย
ก็โยมก็ต้องช่วยหน่อยนะคะมากันเลยค่ะนำยาฆ่าแมลงมาช่วยกันฉีดพ่นกำจัดแมลงปีกแข็งนี่เป็นกองกองอย่างนี้นะคะแล้วก็ช่วยกันกวาดนำไปทิ้งให้หลวงตาพัดนะคะเพื่อที่จะให้ท่านนั้นสามารถมาจำวัดได้นะคะ
ครับ สามสี่วันก่อนเราเคยเล่นไป
ค่ะ
ที่แมลงปีกแข็งเนี่ย
ใช่
ขึ้นบ้านคุณยายใช่ไหมคุณยายที่ป่วยติดเตียงอ่ะอายุเก้าสิบกว่า
คุณยายท่านนั้นก็โอ้ ค่ะ
แล้วใครเป็นคนอ่านรู้ไหม
ค่ะ
คุณบีอ่ะ
ใช่
เออ
จำได้นะคะแล้วคือมันมันก็แปลกนะแมลงปีกแข็งนะมันเคยบุกที่ไหนแล้วมันก็จะมาบุกอยู่ที่นั่นแหละ
โอ
ค่ะ
กุฏินี้ก็เหมือนกัน
้นะ เดือดร้อนเนาะนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ